สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับดูวิดีโอที่กดไลค์ไปนะครับบน YouTube บนคอมนะครับวิธีการดูนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดของใครยังไม่เป็นเมนูใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
Nope.
ก็ให้กดไปที่เจ้าเมนูขีดๆๆ3อันตรงนี้ก่อนให้เขาขยายขึ้นมาเป็นเมนูแบบนี้
Okay.
และให้เพื่อนๆสังเกตตรงทางด้านซ้ายได้เลยวิดีโอที่ชอบนะครับถ้าเป็นภาษาอื่นก็สังเกตไอคอนรูปมือยกนิ้วนะครับหรือว่าปุ่มไลค์นั่นเองให้กดเข้าไปได้เลย และในหน้านี้ก็คือเจ้าวิดีโอนะครับที่เราเคยไปกดไลค์ไว้ทั้งหมดนะครับเขาจะแสดงไว้ในหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูได้เลยแต่ถ้าเกิดของใครต้องการลบวิดีโอไหนออกจากวิดีโอที่เรากดไลค์ให้เอาเมาส์ไปชี้ที่วิดีโอนั้นครับผมในตัวอย่างผมจะลองลบวิดีโอนี้ออกไปนะครับ แล้วก็กดไปที่เมนูจุดๆๆทางด้านหลังครับชึบและก็เลือกไปที่นำออกจากวิดีโอที่ชอบนะครับหรือรูปถังขยะ และเจ้าวิดีโอนั้นก็จะถูกลบไปออกจากวิดีโอที่เรากดไลค์นะครับผม โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ